ตอนนี้แฟนเงียบไปนะครับไม่ทักไม่โทรไม่คุยจะทำยังไงดีคะอ่ะคุณรู้ไหมครับคนจะมีการ action กับเราแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับข้อมูลแบบไหนจากตัวของเราไปครับคุณดูรูปคนอันนี้อันนี้คือการมองโลกของเขาครับมองด้วย bias นะครับเห็นไหม bias คืออคตินะครับมองด้วย fear นะครับคือความกลัวครับนะเขาไม่ติดต่อคุณแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันมีปัญหาที่อะไรครับที่ information ครับปัญหาที่ความรู้สึกครับมันมีปัญหาที่การรับรู้ของเขาบางอย่างความรักครูคมอธิบายหลายครั้งมากพูดทุกครั้งเลยนะครับความรักคือการขายไอเดียครับให้คนคนหนึ่งเนี่ยเชื่อให้ได้ครับว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขคำถามคือคุณขายไอเดียแล้วหรือยัง ยังครับไม่งั้นเขาไม่เงียบหรอก สองครับนะความรักนะครับคือการสนองความอยากของอีกฝ่ายครับอยากมีอยากเป็นอยากได้ครับสามครับนะความรัก คนอยากมีเราส่วนหนึ่ง มันอยากเอาไว้อวดด้วยครับอวดสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมครับหลายคนรู้สึกว่าเนี่ยตอนคบกันช่วงแรกๆอาจารย์ขาเขาพาหนูไปพบนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปพบเพื่อนของเขานะครับแต่หลังจากนั้นอยู่กันมาสิบกว่าปีทุกวันนี้การที่เขาจะพาหนูไปพบพบเพื่อนเนี่ยเขาพาไปช่วงวันฮาโลวีนเท่านั้นค่ะสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่น่าอวดอีกแล้วครับ คนหลายคนรู้สึกว่าหลังจากแต่งงานแล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวแล้วหลังจากแต่งงานก็ไม่ต้องทาครีมแล้วคิดว่าคนมันจะต้องรักฉันมากขึ้นสิเพราะไอ้ตอนที่แต่งงานกันนะมันสัญญาว่าจะอยู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับ แต่ปรากฏว่าอยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำครับสุดท้ายก็มีปัญหาเลิกรากันครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับความรักจริงๆแล้วเรื่องนี้เคยอธิบายไว้ในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักแท้ที่จริงแล้วความรักความสัมพันธ์คือการต่อสัญญาความรู้สึกอยาก วันต่อวันเมื่อวานรักมากแต่ถ้าวันนี้มีการกระตุ้นความไม่อยากนะครับมีการบ่นกลด่าหรือกระทั่งนะครับเรื่องบนเตียงนะครับมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นอวัยวะเพศต่างๆพวกนี้พวกนี้มันทำให้คนเกิดความไม่อยากทั้งหมดมันเลยไม่แปลกครับที่วันนี้ปัญหาคือเขาทำไมเขาถึงเงียบนะทำไมเขาถึงไม่ สนใจทำไมเขาถึงไม่แยแสครับสาเหตุเป็นเพราะคุณไม่ได้ต่อสัญญาความรู้สึกอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากมีอะไรด้วยอยากสร้างบ้านด้วยกันอยากซื้อรถด้วยกันคุณเคยกระตุ้นไหมถ้าคุณไม่ได้กระตุ้นก็ไม่แปลกครับที่วันนี้คนคนหนึ่ง จะไม่สนใจและไม่แยแสเราครับมันจะมีหนึ่งในวิธีของการทำให้คนเกิดความรู้สึกอยาก ครูคมแจกฟรีไหม แต่ถ้าอันนี้รายละเอียดต้องไปเรียนอยู่ในเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักนะครับเพราะว่ามันจะมี หกอย่างที่คนต้องที่คุณต้องควบคุมในความสัมพันธ์หนึ่งในนั้นคือเรื่องบนเตียงนะครับ หรือหนึ่งในนั้นคือเรื่องสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมคุมเรื่องของเพื่อนของเขาคุมเรื่องของพ่อแม่ของเขาต่างๆพวกนี้ถ้าคุณไม่คุมนะคนพวกนี้มีปัจจัยสูงมากที่ทำให้รักของคุณพัง โทษนะครับบางคนเลิกกันเพราะพ่อผัวแม่ผัวบางคนเลิกกันเพราะเพื่อนของเราบางคนเลิกกันเพราะเพื่อนของเขายุไอ้ต่างๆพวกนี้มันมีหกอย่างถ้าคุณคุมได้ คนก็จะกลับมารักคุณครับแต่ถ้าคุณคุมไม่ได้ทุกอย่างก็ต้องพังครับ มันก็จะเริ่มกลายเป็นรักเรื้อรังนะครับ มันจูนกันไม่ติดแล้วครับมันจะมีวิธีการพัฒนาตัวเองบางอย่างครับให้คนหมดใจรู้สึกสนใจคุณครูคมบอกว่าอะไรครับครูคมบอกว่าความรักที่คนปฏิบัติกับคุณมันเกิดจาก information ครับตรงนี้ครับ information คืออะไรครับคือข้อมูลครับ key คือเขาเขารับรู้คุณค่าของคุณยังไงอ่ะคุณเคย present คุณค่าของตัวเองไหมเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท Key สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ